รู้ได้อย่างไรว่าเราเข้าถึงแล้ว ให้สังเกตในสิ่งที่พระศาสดา ให้เราสังเกตคือ อารมณ์อะไรมันดับลงไป นะเราดับอารมณ์อะไรอะไรได้ เช่นว่า ดับกามสัญญาได้ หรือดับอกุศลวิตกอกุศลวิตกทั้งหลายเนี่ยการไปบาดเบียดเบียนถ้าเราวางได้ละได้ แล้วเรามี วิตกวิจาร วิตกวิจารก็คือการคิดใคร่ครวญในเรื่องธรรมะ อย่างที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอจะวิตกให้วิตกว่านี้คือทุกข์นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ วิจารก็คือใคร่ครวญต่อวิตกเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องอริยสัจสี่ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ครวญว่าทุกข์คืออะไรเหตุเกิดคืออะไร ความดับคืออะไรวิธีดับคืออะไร หรือใคร่ครวญในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ใคร่ครวญโดยความเป็นธาตุว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำไฟลม หรือวิญญาณเนี่ยก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ชีวิตไม่รู้เรื่องอะไร นะเป็นธาตุรู้เป็นธาตุที่ เกิดดับอยู่ตลอดเวลา หรือพิจารณาโดยความเป็นอายตนะวิตกวิจารขึ้นมาอย่างนี้ ใคร่ครวญแล้วเห็นตามความเป็นจริงเกิดปิติเกิดความสุข จิตตั้งมั่น อันนี้เป็นปฐมฌาน